หลังจากที่หลวงปู่ฝั้นอาจาโร ได้เข้ากราบนมัสการหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่ ซึ่งหลวงปู่มั่นผู้เป็นพระอาจารย์ใหญ่ ได้มองเห็นว่า มีจิตใจกล้าแกร่ง มีอุบายที่พอเอาตัวรอดได้ ท่านจึงชี้มรรควิธีที่จะก้าวสู่ผลอันประเสริฐที่ตามมา คือให้ไปท่องเที่ยวอยู่วิเวกประกอบความเพียร เจริญสติ สมาธิ ปัญญา ศรัทธา วิริยะ อันเป็นพละของใจให้เข้มแข็ง หลวงปู่ฝั้น จึงได้ออกจากสำนักปฏิบัติธรรม มุ่งไปยังเขาพระบาทบัวบก ในอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ผ่านหมู่บ้านต่างๆ ท่านก็ถามทางไปเรื่อยๆ แต่ที่สำคัญ เมื่อชาวบ้านรู้ว่าท่านจะขึ้นไปเจริญภาวนาที่ถ้ำพระบท ต่างก็พากันหวั่นวิตก เนื่องจากมีเสียงเล่าลือกันว่า ผีที่ถ้ำพระบทนี้เฮี้ยน และดุมาก จึงพากันร้องไม่ให้ท่านขึ้นไป อย่าห้ามเรา เราจะขึ้นไป ดังนั้นเมื่อท่านได้เข้าไปอาศัยในถ้ำพระบทแล้ว ท่านเร่งปฏิบัติความเพียรภาวนาอย่างเต็มกำลัง เต็มสติปัญญา ตามพลังศรัทธาที่มีอยู่ หลวงปู่เจริญภาวนาในทุกอิริยาบถ ทั้งกลางวันและกลางคืน นั่ง ยืน เดิน นอน เว้นแต่ตอนหลับเท่านั้น คืนแรกผ่านไปอย่างเชื่องช้า ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแต่ประการใด ทุกอย่างเป็นปกติ แต่ท่านก็ไม่ได้วางใจกับความเงียบ มันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ คืนใดคืนหนึ่งก็ได้ ผีเราก็ไม่เคยเห็น รูปร่างหน้าตาของมันเป็นอย่างไร ผีมีอยู่ในโลกจริงหรือ หลวงปู่คิดสับสนอยู่เพียงลำพังองค์เดียวภายในมุ้งกลด บางครั้งเมื่อมีความรู้สึกกลัว จิตก็เริ่มเข้าสู่สมาธิได้อย่างรวดเร็ว จนเกิดปัญญาศรัทธาขึ้นมาแทน จึงเต็มไปด้วยความอิ่มเอิบ ไม่ได้หวั่นกลัวสิ่งใดๆทั้งสิ้น คืนที่สองย่างเข้ามา หลวงปู่อยู่ในความไม่ประมาท ระวังตัวระวังใจทุกอิริยาบถ หมายความว่ามีสติอยู่ตลอดเวลา หากมีอะไรเกิดขึ้นมาก็ไม่ต้องหวั่นไหว ใช้สติปัญญาแก้ไขในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อตะวันลับฟ้า หลวงปู่เข้าสู่มุ้งกลดเพื่อเจริญภาวนาตามปกติ เวลาได้ผ่านไปและผ่านไป สิ่งที่ท่านต้องการเห็นและเผชิญหน้าก็เกิดขึ้น มีเสียงดังโครมคราม เกิดขึ้นจากต้นประดู่ที่อยู่ใกล้ถ้ำดังเป็นระยะระยะ และมีเสียงของหนักๆตกลงกระทบพื้นตามมา มาแล้วหรือ หลวงปู่คิดในใจ แล้วหวนไปคิดถึงคำล่ำลือของชาวบ้าน ที่ว่าในถ้ำพระบทผีดุมาก ใครก็ตามที่เข้ามาพักอยู่ในถ้ำหรือบริเวณหน้าถ้ำ จะต้องโดนผีถ้ำพระบทเล่นงานด้วยวิธีต่างๆ หลอกหลอนไม่เลือกหน้า ไม่เว้นผู้ทรงศีลทรงธรรม ฮะ เรากำลังโดนผีถ้ำพระบทหลอกให้กลัวอีกคนแล้ว หลวงปู่ฝั้น นั่งเจริญภาวนากำหนดจิตเข้าสมาธิ จนเป็นที่เรียบร้อยได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดสติ สมาธิ ปัญญา ศรัทธา จิตสงบ มีแต่ความอิ่มเอิบเย็นกายเย็นใจ ไม่ได้หวั่นไหวต่อสิ่งใดๆทั้งสิ้น เมื่อจิตมั่นคงแล้ว ท่านจึงเดินออกจากมุ้งกลด มายืนอยู่หน้าปากถ้ำ มองไปยังที่มาของเสียงอย่างมีสติ ปรากฏว่า บนต้นประดู่ขนาดหลายคนโอบ มีสิ่งหนึ่งเป็นเงาดำเคลื่อนไหวไปมาบูบวาบบูบวาบ ท่านพิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง จึงรู้ว่า สิ่งที่เคลื่อนไหวไปมาจนกิ่งไม้หักหล่นกราวลงมาที่นั่น ที่แท้ก็เป็นผีสามตัว บางแม่ไก่ขนาดใหญ่สามตัวนั่นเอง พากันโหนและเขย่าเถาวัลย์อย่างสนุกสนาน <laughs> เจ้าจงสำแดงฤทธิ์ให้เต็มที่ หลวงปู่ยิ้มออกมาได้พร้อมคิดไปว่า วันนี้เราได้เห็นผีตัวจริงแล้ว มันหลอกหลอนใครต่อใครไม่เลือกหน้ามามาก แสบจริงๆ ผีถ้ำพระบทนี่แรงจริงๆ พระสงฆ์องค์เจ้าผู้รักษาศีลรักษาธรรมในถ้ำอันเงียบสงบสงัดนี้ เก็บบริขารแทบไม่ทันหนีเตลิดเปิดเปิง จนไม่มีพระรูปใดกล้ามาเจริญภาวนาในถ้ำนี้อีก พวกเจ้าสามตัวเอาแต่เล่นสนุกสนาน บาปกินหัวไม่รู้จักหรือ การกระทำของพวกเจ้า ทำให้คนอื่นเป็นทุกข์จนนอนผวา แต่เราไม่หวั่นไหวต่อการกระทำของพวกเจ้าแล้ว จงพากันอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้อยู่เป็นทุกข์ลำบากกายลำบากใจเลย ปิดตำนานผีถ้ำพระบทไปแล้ว แต่หลวงปู่ฝั้นท่านยังเจริญภาวนาอยู่ต่อไปเป็นเวลานานถึง15 วัน โดยมีสามเณรพรหมสุวรรณรงค์หลานชายของท่าน คอยปรนนิบัติรับใช้อย่างใกล้ชิดตลอดเวลา เมื่อครั้งที่หลวงปู่ข้ามไปฝั่งลาว เพื่อจะท่องเที่ยวธุดงค์ไปเจริญภาวนา ที่ถ้ำภูเขาควายอันเลื่องชื่อถึงสัตว์ดุร้าย พวกเสือ ช้าง หมี และพวกผีปีศาจ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เทพเทวดา รุกขเทวดา ล้วนแต่เป็นความลับของป่า ภูเขาควายเป็นภูเขาที่สูงใหญ่ กว้าง และทอดยาวไกลอยู่ทางตอนเหนือของประเทศลาว ติดต่อเขตดินแดนประเทศยวนหรือเวียดนาม แต่ความมุ่งหวังของหลวงปู่ก็เป็นอันจบลง เนื่องจากไม่มีใบสุทธิหรือหนังสือประจำตัวของพระ และหนังสือเดินทาง ยิ่งตอนนั้นฝรั่งเศสที่ปกครองประเทศลาวอยู่กำลังเข้มงวดกวดขันคนเข้าเมืองมาก ท่านไม่รู้จะทำอย่างไร เนื่องจากได้ข้ามไปฝั่งประเทศลาวแล้ว ถ้ายังดื้อจะไปภูเขาควายก็เสี่ยง ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาจะลำบาก ญาติโยมที่พอจะคุยกับทหารฝรั่งเศสได้ก็ไม่มี หลวงปู่มาตองดูแล้ว ท่านเลิกล้มความตั้งใจเดิมในทันที หลวงปู่เล่าว่า ท่านได้พาสามเณรพรหม เดินเลียบตามฝั่งโขง ขึ้นไปทางเหนือตามเส้นทางคนเดินป่าแคบๆ ในป่าดงทึบริมฝั่งแม่น้ำโขงนั้น ปรากฏมีรอยตะกุยดินของเสืออยู่บ่อยๆ มีทั้งเพิ่งตะกุยผ่านไปหมาดๆ และรอยตะกุยเก่า ทำให้หวาดหวั่นใจไม่น้อย พอตะวันมันเริ่มลับยอดไม้ไปแล้ว ความสลัวเข้ามาแทนที่ ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ที่เคยเป็นมาทุกวันและทุกคืนนั่นก็คือ เสียงของสัตว์ร้องหาคู่ ไม่ต่างอะไรกับเสียงตะโกนร้องกูของคนเรียกหากันเพื่อกลับบ้านนอน มีสัตว์อีกจำพวกหนึ่งที่ออกหากินตอนกลางคืน เสือ มันชอบออกล่าเหยื่อหลังตะวันตกดินไปแล้ว เรียกว่าพอเริ่มมีความมืด มันก็จะออกมาจากที่ซ่อนตัว แสดงความเป็นเจ้าป่าได้อย่างเต็มที่ จะสังเกตได้จากเสียงร้องคำรามของมัน ซึ่งมีอำนาจมาก เสียงเสือคำรามกู่ดังคลืดคลืด มาทั้งทางด้านหน้าและด้านหลัง ท่านรู้ด้วยสัญชาตญาณ จึงพยายามตั้งสติ แล้วท่องมนต์ภาวนาพุทโธ พุทโธทุกย่างก้าว แต่ใจมันอดหวั่นไหวไม่ได้ จนภาวนาพุทโธผิดผิดถูกถูก เพราะไม่แน่ใจเอาเสียเลยว่าเสือมันจะกระโจนมาคาบไปกินเมื่อไหร่ เพราะความกลัวจนหาทางออกแทบไม่เจอนี่เอง หลวงปู่ฝั้นจึงพูดเสียงดังให้เสือได้ยินเป็นภาษาอีสานซึ่งท่านเคยพูดบ่อยๆว่าเสือจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจไม่รู้ล่ะ เอาเสียงข่มมันไว้ก่อน เสือกินโคกินควายซาไก่ เสือกินอายเปิ้นซาไก่ ซึ่งแปลว่า เสือกินวัวกินควายเขาเล่าลือไปไกล แต่ถ้าเสือกินคนกินพระกรรมฐานแล้วก็ ผู้คนจะเล่าลือไปไกลเลยทีเดียว เสียงที่ท่านเปล่งออกมา ทำให้ท่านข่มความกลัวไปได้ในระดับหนึ่ง และในขณะเดียวกันก็เกิดความกล้าขึ้นมา ก็มันจนตัวแล้วจึงพร้อมที่จะเผชิญหน้าต่อสถานการณ์ทุกอย่าง ด้วยความมั่นใจอย่างประหลาด ทำนองว่า เป็นกรรมฐานจะไปกลัวสัตว์ป่าหน้าขนก็ไม่ใช่กรรมฐานสิ นอกจากพยาบทแรกแล้ว หลวงปู่ยังพูดพยาอีกบทที่สองเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเองต่อสู้กับเสือที่อยู่ข้างหน้า ตกกระเทินกำข้อแคบ่ย่อมว่างให้หางมันฟาด ตกกระเทินกำข้อกระทางบ่ว่างให้แก่ผู้ใด หมายถึงถ้าได้กำคอจระเข้แล้วอย่าได้ปล่อยเป็นอันขาด เดี๋ยวหางมันจะฟาดเอาเราได้ และเช่นเดียวกัน ถ้าได้จับคอกระทาง หรือกระรอกชนิดหนึ่งคนอีสานเรียกกระทาง ก็อย่าได้ปล่อยเช่นเดียวกัน เมื่อหลวงปู่สามารถข่มใจให้หายจากความกลัวเสือได้สำเร็จ ท่านก็สามารถเดินทางต่อไปด้วยความสบายใจปลอดโปร่ง เบากายเบาใจ จนไปถึงที่ท่าน้ำที่มีเรือรับส่งข้ามฟาก มาฝั่งประเทศไทยอย่างปลอดภัย หลังจากที่หลวงปู่ฝั้นและสามเณรพรหม ได้นั่งเรือข้ามฟากแม่น้ำโขงมายังฝั่งไทยแล้ว ได้ทราบข่าวจากชาวบ้านว่า หลวงปู่มั่นพระอาจารย์ใหญ่ ได้นำคณะมาพักอยู่ที่หมู่บ้านนาสีดา ตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ท่านจึงรีบพาสามเณรพรหมหลานชาย มุ่งหน้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์ใหญ่ทันที โดยไม่ได้หยุดพักกลางทาง เมื่อไปถึงท่านได้เข้ากราบนมัสการ และได้ถามสารทุกข์สุขตามธรรมเนียม ยังไม่ทันที่หลวงปู่ฝั้นจะเล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นถวาย หลวงปู่มั่นจึงพูดขึ้นก่อนว่า ท่านฝั้นกับสามเณรพรหม ได้ผีกับเสือมาเป็นอาจารย์สอนดีแล้ว เขาสอนให้รู้เท่าทันจิตที่มันหลงผลิตความกลัวขึ้นมาหลอกตัวเอง เห็นความโง่เขลาของจิตที่คิดปรุงทำให้หลงงมงาย หมายมั่นสำคัญผิด คิดว่าเป็นความจริงหลอกตัวเองให้กลัว ไม่กล้าที่จะประกอบความเพียรเหมือนอย่างบางคนที่เขากลัวกัน ผีกับเสือถ้าเราเชื่อกรรมดีที่มีอยู่ในตัว ความกลัวก็ไม่มีปัญหา แต่ความกลัวก็มีประโยชน์อยู่บ้างเหมือนกัน ถ้ากล้าสู้กับมันแล้ว ก็จะกลับมาอบรมจิตของเราให้สงบ แน่วแน่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ เกิดปีติขึ้นมาฆ่าความกลัวดับลงไปได้อย่างราบคาบ จากนั้น เราก็เร่งเจริญดำเนินความเพียรติดต่อ โดยไม่หยุดยั้ง เพื่อบรรลุถึงธรรมที่เรายังไม่ได้บรรลุ เพื่อได้ถึงธรรมที่เรายังไม่ถึง พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผีกับเสือสอนให้รู้วิธีตั้งสมาธิให้มั่นคง สอนให้กำหนดจิตใจให้สงบ รู้เท่าทันความกลัว พิจารณาดูว่า อะไรเป็นผู้กลัวผีกลัวเสือ ถ้าจิตใจเป็นผู้กลัวแล้ว เสือมันกินจิตใจของคนได้เมื่อไหร่เรา มันกินร่างของคนต่างหาก นี่แหละ จึงพูดกันว่า ผู้ไม่กลัวตายไม่ตาย ผู้กลัวตายกลายเป็นอาหารของเสือและของสัตว์ อีกอย่างหนึ่ง ท่านฝั้นยกภาษิตต่างๆขึ้นมาพิจารณา เป็นอุบายอันแยบคายอันหนึ่งที่ช่วยเตือนสติเตือนใจให้เรารู้สึกตัวอยู่เสมอ ในขณะที่เราได้ยินเสียงเสือและนึกกลัวเสือนั้น ก็เป็นอุบายที่ชอบแล้ว เมื่อหลวงปู่มั่นได้กล่าวจบลง ทำให้หลวงปู่ฝั้นและสามเณรพรหมเกิดปิติมีกำลังใจขึ้นมาอย่างมากมาย ในขณะเดียวกันก็เกิดความอัศจรรย์สงสัยว่า ท่านอาจารย์ใหญ่รู้ได้อย่างไร ช่างน่าอัศจรรย์จริงหนอ สิ่งที่ไม่เคยเป็นก็ได้มาเป็น สิ่งที่ไม่เคยมีก็มาเห็นมาเป็นขึ้นมาได้ แปลกแต่ก็เป็นความจริงที่ประจักษ์ในตัวเรา หลังจากได้กล่าวชมเชยความเฉลียวฉลาด ในการใช้อุบายเอาตัวรอดของผู้เป็นศิษย์แล้ว หลวงปู่มั่นยังได้ถามเกี่ยวกับการเรียนที่เคยตั้งใจไว้ว่า ท่านฝั้นคิดจะไปเรียนปฐมกับ ปฐมมูล กับมูลกระจายตามที่ตั้งใจไว้อยู่หรอกหรือ ขอรับอาจารย์กระผมมีเจตนาเช่นนั้นจริงๆท่านฝั้น ท่านไม่ต้องไปเรียนถึงอุบลหรอก อยู่กับผมซะที่นี่ก็แล้วกัน ผมจะสอนหนังสือใหญ่ จนหมดไส้หมดพุงเลยทีเดียว หากยังไม่จุใจค่อยไปเรียนต่อทีหลังก็ได้ เณรพรหม เธอจะไปเรียนที่อุบลก็ตามใจเธอนะ ในเวลาต่อมา สามเณรผมได้แยกกับหลวงปู่ฝั้น เมื่อปีพุทธศักราช 2467 เพื่อไปเรียนหนังสือที่จังหวัดอุบลราชธานี และได้ถวายตัวเป็นศิษย์ ติดตามพระอาจารย์สิงห์ขันตายาคโม หลวงปู่ฝั้นได้ศึกษาเล่าเรียนจากหลวงปู่มั่นในระยะเวลาหนึ่ง จนได้วิชาความรู้เต็มภูมิ จึงออกท่องเที่ยวธุดงค์ตามลำดับ ในบางช่วงบางเวลา คือท่านจะเข้าเข้าออกออกในสำนักของพระอาจารย์ใหญ่เป็นประจำ ถ้าขัดข้องข้อธรรมใด ก็จะเข้าปรึกษาถามจนเข้าใจ ซึ่งตอนนั้นหลวงปู่ฝั้นอยู่พรรษาที่5อายุ 26 ปีแล้ว แต่ยังไม่ได้ยติเป็นธรรมยุต หลังจากที่หลวงปู่ฝั้น ได้อยู่ศึกษาเล่าเรียนหนังสือใหญ่ และวิชาอื่นๆพอสมควรแล้ว และมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น จึงได้กราบลาพระอาจารย์ออกท่องเที่ยวธุดงค์ไปทางอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร แต่เพียงลำพังผู้เดียว การเดินทางรอนแรมไปตามป่าตามเขายุงชุมสัตว์ป่าอันตรายก็มีอยู่ทั่วไป หลวงปู่จึงต้องคอยระวังอยู่ทุกฝีก้าว ในการเดินป่า จนกระทั่งถึงบ้านหนองแสง ก็เกิดเป็นไข้หวัดใหญ่อาการค่อนข้างหนักหนาสาหัส ทำให้บางครั้ง เกิดความท้อแท้ร้อนรนกระวนกระวาย จนเกิดความฟุ้งซ่านไม่อาจทำความเพียรได้ อุบายความภาคเพียร รวมทั้งสติปัญญาที่เคยนำมาใช้ได้ผล แต่คราวนี้กลับนำมาใช้ไม่ได้ผลเสียแล้ว มันจะตีบตันอั้นตู้ไปหมด ท่านจึงตกอยู่ในสภาพคนที่หมดหวังท้อแท้หาทางออกไม่ได้ เป็นเช่นนี้อยู่นานถึง3 วัน 3 คืน ยิ่งกำลังกายอ่อนเพลียลงมากเท่าใด ยิ่งทำให้จิตใจมีความฟุ้งซ่านมากขึ้นเท่านั้น จนในที่สุด หลวงปู่ได้เก็บอัฐบริขารออกท่องเที่ยวธุดงค์เพื่อเปลี่ยนสถานที่ทั้งๆที่ตอนนั้นป่วยอาการยังไม่ทุเลา ในขณะที่ท่าน เดินอย่างคนหมดอาลัยตายอยาก ผ่านมาในสถานที่แห่งหนึ่ง ท่านเหลือบมองไปเห็นหมากำลังแทะกระดูกควาย ที่ตายด้วยโรคระบาดอยู่ในป่านอกหมู่บ้าน ท่านเดินเข้าไปใกล้ มันก็วิ่งหนี ท่านเดินผ่านเลยไป แล้วก็หยุดดูมันในที่ไกลออกไปหน่อย มันก็กลับมาแทะกระดูกอีก เป็นอย่างนี้ถึง3 ครั้ง3 ครา เมื่อท่านเห็นภาพนั้นก็เกิดความสลดใจขึ้นมา จึงได้ยกเอาเรื่องหมาแทะกระดูก ขึ้นมาพิจารณากับตัวเอง อันตัวเหล่านี้ ก็หลงยึดถือหวงแหนท่อนกระดูกในตัวเองนี้ ยิ่งกว่าหมาที่มันหวงกระดูกควายตายนี้เป็นไหนๆเสียอีก หมาที่มันแทะกระดูก มันยังกลืนน้ำลายของมัน ที่ได้ผสมกับรสกลิ่นของกระดูกอยู่บ้าง พอเกิดความชื่นใจ ส่วนเราได้อะไรจากโครงกระดูกที่เราหวงแหน แบกหามอยู่ตลอดเวลา นี่ชาติ นี่ชรา นี่พยาธิ นี่มรณะ เห็นไหม สิ่งเหล่านี้มาจากไหน อาศัยอะไรที่เกิด มันมาจากโครงกระดูก และมันอาศัยเกิดที่โครงกระดูกนี่เองไม่ใช่หรือ ใจเราที่ได้รับทุกข์ โทมนัสฟุ้งซ่าน ไม่เป็นอันอยู่อันกินและอันนอน ที่เราได้รับอยู่เวลานี้ มันมาจากไหนเล่า ไม่ใช่มาจากชรา พยาธิมรณะ ที่มีอยู่เต็มทั่วไปในโครงกระดูกของร่างกายอันนี้ดอกหรือ หมามันหลงหวงกระดูกซากควายที่ตายหา มันยังปล่อยทิ้งวิ่งหนีได้ แต่เรานี่หนา ยิ่งโง่กว่าหมาซิอีก หลงรัก หลงหวงแหน หลงนอนกอดนอนสมงมอยู่ตลอดเวลา นอกจากทุกข์แล้ว เราไม่เห็นว่าเราจะได้อะไรจากการแบกโครงร่าง อันเป็นภาระอันหนักอึ้นนี้เลยอย่างไร เราเห็นจะประกอบความเพียรอย่างหนัก ต่อสู้หัวเด็ดตีนขาดไม่ถอยหนี เมื่อท่านคิดได้ดังนี้ ท่านได้ทำความเพียรพิจารณาอยู่ไม่นาน จิตของท่านก็รวมสงบลงอย่างแน่นหนา จากนั้น อาการป่วยไข้หวัดของท่านก็หายกลับมาแข็งแรงตามปกติ หลวงปู่ฝั้น รำพึงถึงพระอาจารย์ใหญ่ คือหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ เราไม่ควรอยู่ห่างจากพระอาจารย์ เราควรจะอยู่ใกล้ชิด เป็นลูกศิษย์คอยติดตามรับใช้ และฝึกปฏิบัติตามท่านอย่าได้ห่าง แต่ตอนนี้เราเองยังเป็นพระสังวาส ก็คือ ยังเป็นพระในสังกัดมหานิกาย แต่มาปฏิบัติแบบธรรมยุต จึงเป็นคนละนิกายกัน ไม่อาจจะร่วมสังฆกรรมทำสังฆกิจใกล้ชิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ เราจะได้ออกธุดงค์ไปกับคณะของท่านด้วย เมื่อคิดดังนั้น ท่านรีบเก็บอัฐบริขาร ออกเดินทาง มุ่งหน้าไปหาพระอาจารย์ใหญ่ทันที โดยได้ทราบข่าวจากชาวบ้านว่า พระอาจารย์มั่นได้นำคณะมาพักอยู่ที่วัดมหาชัย อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานีในขณะนั้น เมื่อพบหน้าหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นกล่าวออกมายิ้มยิ้ม แถมขบขันว่า <laughs> ท่านฝั้น คราวก่อนได้ยินเสียงเสือร้องจิตใจจึงสงบ มาคราวนี้ได้หมาแทะกระดูกเป็นอาจารย์เข้าอีก แล้วจึงมีสติรอบรู้ในอรรถในธรรม ท่านฝั้นถือเอาหมาแทะกระดูกเป็นอุบายอันแยบคาย สำหรับเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจให้สงบ จนสามารถทำให้เห็นแจ้งในธรรมนั้นถูกต้องแล้ว ชื่อว่าเป็นศิษย์ของพระพุทธองค์โดยแท้ การเห็นอะไรแล้ว น้อมนำเข้ามาพิจารณาภายในจิตในใจเช่นนี้ เป็นการกระทำที่ชอบแล้ว ก็เท่านั้นแหละ หลวงปู่เกิดอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ที่ไหน หรือแม้แต่คิด พระอาจารย์ใหญ่ก็รู้หมด และรู้ได้อย่างถ่องแท้ ไม่ว่าเราจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลจากท่านเพียงใด หากท่านต้องการรู้ ท่านก็จะรู้ทันที จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เหมาะที่สุด หลวงปู่ฝั้นจึงได้กราบเรียนนมัสการ ตามที่ตนเองต้องการเปลี่ยนญัตติเป็นธรรมยุต อันที่จริง หลวงปู่มั่นท่านทราบล่วงหน้ามาก่อนแล้ว เพราะท่านได้ติดตามความรู้สึกนึกคิดของศิษย์คนนี้มาเป็นเวลานานพอสมควร ว่ามีจิตศรัทธาเลื่อมใส จึงได้ตกลงรับญัตติให้ตามความประสงค์ 5 พรรษาที่หลวงปู่ฝั้นครองวัดมาในมหานิกาย เมื่อเข้ามาสู่ธรรมยุตนิกายก็ต้องมานับพรรษาใหม่ เรียกว่านับพรรษาหนึ่ง อัฐบริขารต่างๆก็เตรียมใหม่สำหรับการบวชใหม่ พร้อมกับฝึกซ้อม การขานนาคจนคล่องแคล่ว ไม่มีติดขัดเคอะเขิน แล้วจึงได้ออกเดินทางไปบวชเป็นธรรมยุตนิกาย ที่วัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2468 เวลา 15:22 น.โดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ จุมพันธุโล ตอนนั้นท่านดำรงสมณศักดิ์ ที่พระครูสังฆวุฒิกร เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์รสเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์มุก เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากที่หลวงปู่ฝั้นอาจาโร ได้ญัตติเป็นธรรมยุตนิกายแล้ว หลวงปู่ฝั้นได้ไปพักอยู่กับคณะหลวงปู่มั่นพระอาจารย์ใหญ่ ที่วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย และได้อยู่จำพรรษาที่นี่ด้วย วัดแห่งนี้ จึงนับเป็นพรรษาที่หนึ่งของหลวงปู่ฝั้น ในนิกายใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช 2468 ในพรรษานั้น มีพระที่จำพรรษาอยู่ด้วยกันดังนี้ พระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ พระอาจารย์กูธรรมทินโน พระอาจารย์อ่อน ญาณสิริ พระอาจารย์สาร พระอาจารย์ฝั้นอาจาโล พระอาจารย์กว่าสุมโน หลังจากหลวงปู่ได้ญัตติสู่นิกายธรรมยุตแล้ว ท่านเกิดอาพาธเป็นไข้มาลาเรียตลอดพรรษา แม้จะออกพรรษาแล้วก็ยังไม่หาย แต่การประชุมทุกครั้งท่านไม่เคยขาด จนหลวงปู่มั่นออกปากชมว่า ท่านฝั้น ได้กำลังใจมากนะพรรษานี้